สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยๆ มือเดียวป้ายแดง เกียร์ธรรมดานะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับตอนนี้สภาพสวยๆ หนึ่งในร้อยแน่นอนนะครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดห้า อี ครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ น็อตไม่ขยับครับ ด้านหน้าด้านท้ายเดิมทุกจุดครับ เน้นเอาไปใช้งานราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมนางฟ้าเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน สามพัน โดยประมาณนะครับ อึดถึกทนดูแลง่าย Vios ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมัน และยิ่งเป็นเกียร์ธรรมดายิ่งดูแลง่ายสุดๆเลยครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ ท่านได้รถแน่นอน คันนี้ต้องบอกเลยว่านานๆจะได้เจอนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ รถอยู่ที่จตุจักรนะครับ กรุงเทพนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปเช็คชม บ้านไกลถ้าท่านไม่อยากเดินทางนะครับ จะส่งถึงบ้านครับ คันนี้ใช้งานแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ของแท้ไม่แท้ครับ ไม่มีกรอไม้แต่อย่างใด ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัว E นะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม โทรได้ไลน์ได้ครับ เจรจาสอบถาม แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ Vios เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ที่ดูแลง่าย และอะไหล่ก็ไม่แพงครับ ใช้ได้อึดถึกทนนะครับ ตัวนี้เป็นเจนที่สองนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ เช็คชมดูก่อนนะครับ ว่าจะสวยถูกใจถูกตาสมาชิกหรือไม่นะครับ แต่ที่แน่นอนคือคัดรถสวยเช็ครถดีนำมาส่งให้กับสมาชิกเลือกและชมเลือกที่ใช่จากที่ชอบนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับปี สองพันเจ็ด กับรถสวยๆ สภาพมือเดียวป้ายแดง งามๆนางฟ้าแน่นอนนะครับ ไม่แท้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมครับ น็อตไม่ขยับทักตัวเลยครับ ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายเดิมๆครับ หาเอาไปใช้งานนะครับกับเกียร์ธรรมดา ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Vios Club นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดาทนทานมากๆนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานและชื่นชอบเกียร์ธรรมดา และตอนนี้ยิ่งเน้นประหยัด ตัวนี้สภาพในราคาแสนกลางๆต้องบอกว่าสุดคุ้มนะครับ รถปี สองพันเจ็ด ครับ รถสวยรถเดิมรถดีนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ใช่ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับเจรจาต่อรอง แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งนะครับ คันนี้รับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีการโอนนะครับ โอนไม่ได้คืนเงินสองเท่าเลยครับ รับรองว่าคุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้ถ้าใครชอบเกียร์ธรรมดานะครับ รถสวยรถดีนำมาส่งนำมาให้คัดนำมาให้ชมนำมาให้เลือก จัดไปเลยครับคันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตาม ถ้าชอบถ้าใช่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์ขอบคุณครับ